ขวดสั่งก็มาขวดซิงก็มากันไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอน
เซลพี่เซลคะ KX033 หรือ U55 เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะ
ด้านงานก่อสร้างนะครับ U55 เหมาะกับพื้นที่แคบเน้นงานก่อสร้างทุกรูปแบบครับผม
ด้านงานก่อสร้างนะครับ KX033 ขุดวางท่อประปาและยกของได้อย่างสมดุลครับ
U55 ด้านการเกษตรนะครับ ใช้ในการปรับพื้นที่การเพาะปลูก เช่น การขุดบ่อกักเก็บน้ำหรือการทำคันทัวร์
KX033 ด้านการเกษตรนะครับขุดหลุมปลูกพืชและวางระบบน้ำในสวนในการปลูกพืชต่างๆครับ ทั้งรถขุด U55 และ KX033 เหมาะสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจคูโบต้ามิตรแท้กระบี่ด้วยครับ
จริงอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพื้นผ้าผู้ว่าแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
เดินหน้าตึงเป็นแก๊งแก๊ง